รักพี่
จ้า เขาลองผิดหรือกูลองผิดเนี่ย
เจ้าล่องถือบ่ถือ
ผมมักไล่ชนก็ไปไทยต้น อันคือก็ไปซื้อเนาะอันเกิดต้น ทางต้นละสองอันเนาะนี่ส่วนเราหนึ่ง ออกปีสองอันเนาะ
สวัสดีวันนี้ลาบปลาสร้อยครับวันนี้ลาบปลาสร้อย
เกิดมาเพื่อ
โดยเชฟ <coughs> หยังวะ
เกี่ยวกับตาภาพ
เรื่องประทะเสีย
เชฟกระทะยืม <laughs>
พอจะว่าใช้จับเป็นไร ต้น ช่วยกัน ออกต้นสองอันเนาะคู่วันนี้เนาะ
ป่วยเป็นอย่างมันแพงก่อน
ไอ้เขาเนาะโอ้ยโอ้ย
เออมันออกกัน
ออกคนละข้าง
แม่นออกปีไหม
อ๋อออกปี
ปีอัน ทางอันทางต้นนี่ไหม
โอ้ออกปีขางต้น
เลือกคู่กันไหม
นี่เลยเรื่อง
เออ ไอ้เราจะสามมันเห็นได้สามอะไรคุณเจ๊แดงอยู่นี่
โอ้ยมึงยืนแรงแห้งแผล โอ้ยมันดีดี ไอ้กว่า ฮะ แรงแห้งแผล เอามา กูโดนไปพันหนึ่ง
ปลาสวยซุ่มนี่จะ ด่างจะเส้นปะ
ลองหา เอาวันแหว
แหตัวเนี่ย
วันแหที่เงี้ยนั่น
ปลาแหตัวเนี่ย
ว่าอะไรก็เลยมาเอาไปจะส่ง
กินง่ายนี่มันปวดยัง
ไปเรื่องเข้ากัน
ได้ปะ
เออบ่เล่นเฮ็ดดีเด้เนาะ
ได้งานเขาท่าแล้วนะ
เอาคือมัน
เออได้เนาะมันได้โอ้มัน
ไป
ได้มาสองเดือนถึงโอ้
แค่นี้ละ
ได้อยู่มั้ย
มัน
ว่ากูไปสวยแล้วไปเพื่อนกู
เห็นบอกว่าอยู่มือเลยมือที่มันหาครับมันได้มัน
ไม่ได้ก่อน
เออที่เรียนมัน
ได้
ได้ตั้งหาก
บ่มีอะไร
ความนั่งหาก
นั่นเด็กเอา
ขายหลายก็หลายตั้งหากอีกเด้
ครับเอามันจะจวดด้วย แก่เข้า แดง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 เด้อ
ขาวแดง
แดงแดง
เอาแล้วโอ้หลอกเอาเนี่ยดังอยู่ตั้งอยู่เนี่ย
ขาว
แดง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 
ที่คนที่สอง
เออตัวน้อยกับใครต้องปลาเนี่ย
มันใหญ่ซ้ำนี่ล่ะบ่สวยซ้ำนี่
งั้นบ่
มันมาใหญ่ต่อไปอีกหรอก เป็นป่าพันธุ์ใหม่แล้ว
แปดแพ็คเอามา
เพียวเพียว
แปดแพ็ค
แม่นผู้ใด
เอาอย่างวันนี้ก่อนโอ้
แล่นเล่นแต่
บ่ได้ว่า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 
ปลาสอยครับรับปลาสอยครับ วันนี้กินลาบปลาสร้อยครับกินลาบปลาสร้อย โดยเชฟกระทะยืมครับเชฟกระทะยืม